ก็สวัสดีเอฟซีทุกคน มื้อนี้ก็หมานอีกแล้วพี่น้อง ระหว่างบักบุญยู้จัดให้พี่น้อง บุญยู้จัดให้ เสียงกลาง เข้ามาตีกรงหลายลบหลายเหล่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อหมาน อยู่ซื่อๆ ซี่นกะแล่นมาหาพี่น้อง หมานคัก <coughs> เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดูหน้าตาก่อนพี่น้อง <coughs> เบิ่งหน้าตา เป็นตัวผู้หรือเป็นตัวแม่ เบิ่งซ่อยกันพี่น้อง เป็นตัวผู้หรือตัวแม่ หมานขนาดนี้ สองกุกพี่น้อง หน้าตาสองกุกพี่น้อง แข้งขาเป็นไงพี่น้อง เบิ่งแข้งเบิ่งขา ตัวน้อยๆ นะพี่น้อง บ่ตัวใหญ่ แต่สนับปีกคักมัน สนับปีกถี่จิ๊ดเลย สู้บ่ถอยพี่น้อง ตั้งแต่เช้าฮอดบ่ายพี่น้อง ผลงานของบักบุญยู้ จัดแล้วหนึ่งแต้มพี่น้อง เอาเดี๋ยวออกไปใส่กรงไว้เบิ่ง ก็รู้สึกว่า จ่อยพี่น้อง น่าจะเป็นตัวผู้ แข้งก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง แตกแข้งไก่สองเกล็ดพี่น้อง เบิ่งดาก เบิ่งก้น เบิ่งพี่น้อง มันสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ กะไลดากชิดพี่น้อง น่าจะเป็นตัวผู้ สองกุกเสียงกลาง นกประเภทเฉดสีสีแดงครับ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ ผู้ใดสนใจนกเขา นกเขาใหญ่ เขาเสียงดีกะกิ่งก้างเข้ามาหาผมพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อหมาน เดี๋ยวก่อนพี่น้อง เอาเข้ากรงก่อน มันสิเมื่อยก่อน เนื้อค้ำมาคูน พอ แตกข้างล่าง ข้างบนก็แตกพี่น้อง เกล็ดล่างเกล็ดบน แตกเบิด เกล็ดบนก็แตก เกล็ดล่างก็แตกพี่น้อง แข้งงาม จัดว่าสุดยอดแล้วพี่น้อง จิตใจเป็นเลิศ ไป ไป เอาละพี่น้อง ได้ท่าแล้วพี่น้อง เข้าในกรงแล้วเรียบร้อย เข้ากรงกะดิ้นเป็นธรรมดานะครับ ใครสนใจกริ่งกลางเข้ามาครับ ตัวนี้สองกุก เสียงกลางครับ มีคารม สร้อยคอ แตกยิบเลยพี่น้อง